เก็บแรงไว้1,200ด้วยนะคะ
ค่อยผ่าหลังเสร็จนะคะ
แล้วคนนี้ล่ะโอ้
นี่
โอ้โห
ให้ภาพเล่าเรื่องมาเลยค่ะ
เจมส์กับอาเล็กใช่ไหมคะ
ค่ะดูว่าไม่ใช่อุปสรรคเลยสำหรับการเต้นของสองคนนี้นะ
ค่ะ
เรียกว่าเต้นได้ใหญ่กว่าที่ครูสอนไว้อีกค่ะ
ค่ะ
ว่าคุณผู้ชมได้เห็นท่าเต้นเจมไปแล้ว
ครับผมเพลงมันมากครับผมซ้อมจัดเต็มมากเพราะว่าผมอยากให้คนที่อยู่อัฒจันทร์แถวบนสุดนะครับใช่ได้เห็นผมเต้นแบบจนถึงแบบผมแบบสะบัดผมแบบสะบัดผมแบบสะบัดอย่างเงี้ยครับ
ยอมครับยอมยอมยอมครับ เพราะว่าคือ เราไปไม่ถึงเขาจริงๆครับผมคือไม่ว่าจะด้วยเรื่องของร่างกายและเรื่องสมองเนี่ยเราไปไม่ถึงเขาจริงๆ
อ๋อเพราะว่าผมดีกว่าเพราะว่าผมดีกว่า
เพราะว่าผมดีกว่า
บ้า
ผมบ้า
เห็นภาพแบบนี้เราก็ไม่ชินกัน
ครับ
ช่วงเป้าครับ ช่วงเป้าหมายของเราคือ
การส่งไปให้ถึงท่านผู้ชม
ใช่ชั้น3ชั้น 4
ที่อยู่อัฒจันทร์ที่ดูสดณราชมังแล้วก็ทางทีวี
ใช่
รับรองว่าสนุกมันฮาแน่นอนครับทุกรสชาติครับผมเพื่อให้กับแฟนๆทั้งสามโดยเฉพาะครับ
ใครที่ไม่ได้มาอย่าลืมเปิดช่อง33ครับผมวันที่2มีนานี้
ครับผม